นะอย่างไอ้ นะครับ อย่างไอ้สนธยานไอ้ไทยกรอย่างนี้ ไอ้เจิมศักดิ์อย่างนี้ นะมึงเสนอข่าว ท่านทักษิณยังมีคุณค่าต่อคนไทยอยู่กูถามหน่อย นะมึงเสนอข่าว ยังไงอีปอง นะ แล้วก็นะครับแนวหน้าอย่างนี้ นะ มึงมึงเสนอข่าวควายยังไงถึงถึงท่านทักษิณเนี่ยยังมีประชาชนเขาโหยหาถึงอยู่ครับ นะไอไอพวกที่มึงเชียร์เป็นไงล่ะครับ นะไอพวกที่มึงเชียร์เนี่ย มันมีที่ยืนไหมล่ะทุกวัน นะครับ นะเห็นภาพอย่างอย่างไอ้ลิ้มเนี่ย มันทำอะไรมันเจ๊งหมดนะไอ้ลิ้มน่ะ นะ แล้วไปเดินตามตูดมันได้ยังไงครับ คนที่ตามเดินตามตูดพันตำรวจโทดรทักษิณเนี่ยเขาได้ดีทั้งนั้นเลยครับ เขาได้ดิบได้ดีทั้งนั้นเลย เขาได้ชีวิตใหม่เขาได้อนาคตใหม่เขาได้ความหวังใหม่ครับ นะเห็นหรือยัง เดินตามตูดท่านทักษิณนะ กูได้สนามบินสุวรรณภูมินะ พวกควายมึงเถียงกับกูดิ นะ เห็นหรือยังครับเป็นขี้ข้าทักษิณกูได้สนามบิน กูได้ สามสิบบาทรักษาทุกโรค พวกมึงได้อะไรกูถามหน่อยครับ นะ เรือดำน้ำไม่มีเครื่องไงพวกหมา พวกชาติหมา นะ สื่ออย่างพวกมึงเห็นหรือยังครับ มึงโจมตีมึงใส่ร้ายเขายังไงท่านยังไง ท่านถึงได้กลับมา ท่านถึงยังได้พังงาดเหมือนทุกวันนี้ครับ นะพวกมึงพอเถอะครับไปตายไหนก็ไปครับ นะ มันไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับคนไทยอะไรเลยครับ นะอย่างที่มึงเชียร์มามันได้อะไรได้แต่หนี้แต่สินล้นพ้นตัวครับ เอาสิครับเหมืองทองอิสลาไปปิดเหมืองเขานะ มึงเคยนะครับ มึงเคยทวงถามไหม มึงเคยกดดัน ให้ขบวนการยุติธรรมจัดการไอ้ประยุทธ์ประวิตรไหมกูถามมึงหน่อย นะ มึงอย่าบอกว่าขี้ข้าทักษิณ แต่ขี้ข้าเนี่ยเขาได้ไง กองทุนหมู่บ้านโอท็อปอย่างนี้ครับ นะแล้วพวกมึงมีปัญญาให้พวกกูเหรอถามหน่อย อีอัญชลีตองแปดควาย <laughs> เออเป็นไงล่ะ พวกมึงก็ขี้ข้าลูกหาบครับของพวกเผด็จการพ้นชาติอำนาจเถื่อน ทั้งนั้นแหละครับ นะ โง่อย่างนี้มึงหยุดเถอะครับหยุดทำสื่อเถอะ อย่างไอ้ไอ้ยุนอย่างนี้ครับ ค้านทุกอย่าง นะ รัฐบาลนี้จะทำอะไรค้านทุกอย่าง ไม่เคยสร้างสรรค์ครับ นะพวกสื่อควายทั้งหลายนะครับกูกล้าท้าเลยนะครับ ถ้ามึงแตะพันตำรวจโทดรทักษิณคือพวกมึงคือควายไม่ใช่คน มึงไม่เห็นเลยว่าก็ทำประโยชน์อะไรกับประเทศชาติครับ นะ แล้วมึงยังหัวหนาโอ้ลุงประยุทธ์กลับมาลุงประยุทธ์กลับมานะครับพวกหมา <laughs> เออกลับมาสิครับก็ตั้งพรรคการเมืองที่จะอยากให้เขากลับมานะไม่ใช่ว่าโอ้โหถึงทางการแล้วเหมือนไอ้หมามาลงอย่างนั้น เออทางการพ่อมึงเหรอ <laughs> เออ โอ้โหกล่าวหาใส่ร้ายว่าเขาโกงเขาเป็นนู่นเป็นนั่นนะครับ แต่เขากลับมาอย่างเท่ๆมึงไม่อายหมาเลยครับ นะพวกมึง หยุดเห่าได้แล้วครับไม่มีประโยชน์อะไรครับ นะ ไม่มีประโยชน์ เพราะว่ามันสวนทางกับ กับกระแสประชาชน นะมึงด่าเขามึงด่าท่านทุกวัน แต่ผลงานมันออกทุกวันไงปราบของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างนี้ไหมราบคาบไปแล้ว นะรัฐบาลบิดามึงแตะไหมล่ะ อีควายอีตองแปด ชาติหมา นะ ไอไอแนวหน้า <laughs> เออ รัฐบาลมึงปราบไหมควาย เขาโกงพ่อโกงแม่มึงน่ะให้โอนเงินน่ะมึงเคยปราบมึงเคยช่วยไหม อย่างเดียวไอคอนอย่างเงี้ยโกงคนไทยครับไปลงทุนหลอกคนไทยอย่างนี้ พวกมึงเคยเห่าไหม นะ วันนี้นะครับ นะสว สวที่นะครับ นะ โอ้โหครับ แตะไม่ได้เลยว่ะ โอ้โหครับผมผม ผมอายแทนครับ ทั้งประธานทั้งรองประธาน ออกมาบอกว่านะครับไม่มีอำนาจตรวจสอบมีอำนาจหรือไม่มีอำนาจ นะครับ มึงไม่ใช่ศาลนะมึงจะมาตัดสินก็ควาย นะ ไม่มีอำนาจตรวจสอบครับ ก็แสดงว่าพวกมึงเนี่ยครับ มึงจะทำปู้ยี่ปู้ยำอะไรกับประเทศชาติก็ได้ใช่ไหมพวกควาย นะทำไมสสเขาตรวจสอบได้เขาทำไมไม่เห่าหอนเหมือนพวกมึง ทั้งโดนยุบพรรคทั้งตัดสิทธิ์ทางการเมืองครับ นะมึงเป็นใครมาจากไหน นะ มึงพวกมึงเป็นเทวดาเหรอ มึงไม่ให้ประชาชนตรวจสอบ นะ มึงไม่ให้นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือของประชาชนตรวจสอบพวกมึง นะ แล้วจะไปถอดถอนรัฐมนตรีนะครับ ทวีสอดส่องอย่างนี้ดูสิครับ นะถ้าเขาทำอย่างพวกมึงหมดเนี่ยอย่างสสที่ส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 องส ถ้าเขาเล่นเล่นแบบพวกมึงเนี่ยครับประเทศจะวุ่นวายไหม นะต้องไปปลด นะครับ ต้องไปถอดถอน ถ้าสภาผู้แทนก็ทำอย่างพวกมึงเนี่ยเอา มันวุ่นวายไหมประเทศกูถามถามหน่อย ทำไมจะตรวจสอบพวกมึงไม่ได้พวกมึงแดกเงินเดือนภาษีประชาชนไง นะมึงกินมึงกินเงินเดือนครอบครัวมึงเหรอถึงถึงจะให้ตรวจสอบไม่ได้ นะ เข้ามาก็โกงครับโกงกันเข้ามานะ จัดตั้งตั้งแต่ อำเภอครับอำเภอก็ห้าพันแล้ว จ้างคนไปลงครับ ตั้งเป็นกลุ่ม จ้างไปลงห้าพันห้าพันครับ นะเห็นเลยครับระดับ นะครับจังหวัด ห้าพันครับ นะ ระดับจังหวัดสองหมื่นครับ ระดับประเทศเป็นแสนครับระดับ ประเทศเป็นแสนเห็นหรือยัง ที่ไปที่มาของพวกมึงเนี่ยมันมันหัวกันไงครับ นะพันสองร้อยคนครับ นะพันสองร้อยคนในกลุ่มพวกพวกที่มันหัวกัน เห็นภาพหรือยังครับผมถึงบอกว่านะครับจังหวัด อ่างทองเนี่ยเป็นใครครับ นะเป็นใครรองประธานไงครับ ปริศนานันทกุลไงครับ <laughs> เออเห็นหรือยัง สมศักดิ์ปริศนานันทกุลครับ นะ ตระกูลนั้นครับใครล่ะครับภูมิใจไทย ทำไมได้หกคนล่ะครับ จังหวัดบุรีรัมย์อย่างนี้ครับทั้งคนขับรถ ทั้งอดีตสสครับ นะ ทั้ง นะครับ อดีต นะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยอย่างนี้ ที่โดนทุจริตนะครับ นะเห็นหรือยัง สิบสี่คนเป็นไปได้ยังไงครับ แต่มีข้อมูล เพิ่มมาบอกว่าสิบหกคนนะครับสิบสี่ครับสิบสี่คน เป็นไปได้ยังไงจังหวัด นะครับ นะ จังหวัดบุรีรัมย์มีสวสิบสี่คน ไม่หัวกันเลยครับ นะ เขามีมูลนะครับ เพราะว่าบักแสวงมันไม่เฮ็ดมันไม่ทำไง นะมันกลัวครูใหญ่กระทืบมันมันไม่ทำ มันดองเรื่องไว้ครับ เหมือนกับดองคดีศักดิ์สยามนี่แหละครับหัวประมูลนี่แหละครับท่านผู้ชม นะศักดิ์สยามตั้งนอมินีนะครับ ชัยวัฒน์ นะครับ นะ เกษมสุดนี่แหละครับเป็นนอมินีครับท่านผู้ชม นะสุขหุ้นนั่นแหละ นะครับมันดองไว้เลยนะครับ พวกเหี้ยพวกนี้กกตพวกนี้มันมันดองไว้เลย นะมันไม่ทำถ้าเป็นคดีพวกมันเนี่ยมันมันจะดองไว้ เหมือนกับคดีสวเขาร้องไม่รู้เท่าไหร่ครับ นะเขาร้องไม่รู้เท่าไหร่ จ้างครับ เห็นไหมครับ ไปที่เมืองทองธานีอย่างที่ผมพูดเมื่อวานแล้วครับ หมวกก็สีเดียวกันครับไม่แตกแถวครับพันกว่าคนน่ะไม่แตกแถว นะหมวกสีเดียวกันแล้วก็ เสื้อผ้าสีเดียวกันหมดครับพักห้องเดียวกันมีรถตู้บริการครับ คนที่เขาให้ข้อมูลครับเขาก็อยู่ในนั้นเหมือนกันนะครับแต่เขาหลุดไง นะแต่เขาก็ได้ข้อมูลทั้งหมดเลยครับ นะ ตามโพยครับ ตามโพย อย่างท่านทวีสอดส่องท่านบอกว่าโอ้โหมาทำดูมันก็ใช่ครับ นะตรงเลยร้อยสามสิบแปด สองคนนี่นะครับ สำรอง นะมันตรงกันหมดเลยครับ แล้วพวกมึงออกมาเห่ามาโวยวายบอกว่าทำให้สถาบันมึงอย่าอ้างสถาบันครับ นะ มึงอย่าอ้างสถาบันสว นะครับ มากบเกลื่อนครับความชั่วความเลวของพวกมึงที่ไปที่มาของพวกมึง มึงอย่าอ้าง ถ้าอย่างนั้นนะพรรคที่เขาโดนยุบเขาก็อ้างครับ มาทำลายสถาบันพรรคการเมืองเขาอะ มาทำลายพรรคเขามายุบพรรคเขาได้ยังไง เขาก็อ้างได้เหมือนมึงสิครับเขาทำไมไม่โวยวายครับสสเขายินดีให้ตรวจสอบ มึงอยากยุบมึงอยากตัดสิทธิ์กูก็เรื่องของมึง นะที่เอง ข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าโวย นะแต่มึงนี่โอ้โหออกมาเอาครับขนาดเต้นลำอยู่นะครับไปสัมมนาครับ ไปผานเงินงบประมาณภาษีประชาชนครับ พอลำกันอยู่ร้องเพลงไม่หลุดมือครับท่านผู้ชม นะมีข่าวออกไปครับ ดี เอส ไอ รับเรื่องสวหัวกันหูครับ หูพึงครับ <laughs> แก้วเหล้าแก้วเบียร์นี่นะครับระเนระนาดครับท่านผู้ชม นะตกใจ <laughs> เห็นหรือยัง เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับนะครับทวีสอดซองเสียแป้งนาโนดยังเกมนะครับขนาดหนีไปหกเจ็ดเดือน เอาทีครับเอากับท่าน ไปเกมอยู่อินเดียไปเกมอยู่นะครับอินโดเห็นหรือยัง ทวีสอดส่องไม่ธรรมดาครับ นะ นี่ครับจัดหนักจัดเต็มครับสว.